ห้ามเกินวันละ2 ขวด แก้ปวดแก้ไข้แก้เจ็บขา กินไปตั้งหลายเพลาถามไปถามมาไอ้นี่มันยานอนหลับ จู่ๆคิ้วซ้ายเริ่มกระตุก ฝันว่าปลาดุกอยากคิ้วขวา ก็กินอาหารไม่เป็นเวลาไม่ถูกหลักโภชนาสาธารณสุข ไปหาหมอ ต้องรอนาน มีคนต้องการละกันเป็นกระจุก เรามีคลินิกชาวบ้านไว้บริการท่านให้มีความสุข ห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวด แก้ปวดแก้ไข้แก้เจ็บขา จะเป็นอะไรก็ต้องศึกษาอย่าเชื่อคำโฆษณาชีวาจะตกอับ
ระบบบริการสาธารณสุขของไทยที่ทำงานอย่างเข้มแข็งต่อเนื่องมาหลายทศวรรษ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการสร้างสุขภาพดีทั่วหน้ากำลังเผชิญกับสภาวะการใหม่ของความเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตของคนในสังคมเคลื่อนย้ายตามโลก โรคกลุ่มใหม่ที่ฆ่าชีวิตคนไทยไปเป็นจำนวนมากในแต่ละปี ไม่ได้มีสาเหตุมาจากเชื้อโรคอีกต่อไป ทำให้เราต้องหันกลับมาทบทวนบทบาทในการทำงานแบบตั้งรับที่เคยเป็นมา
โรคหัวใจ โรคมะเร็ง อุบัติเหตุ ใน3อันดับแรกเนี่ยโรคเหล่านี้ทิ้งโรคติดเชื้อไป ไกลเลยนะฮะ ถ้าเราเทียบอัตราการเจ็บการป่วยนะครับ
อาการเจ็บป่วยและการเสียชีวิตในกลุ่มโรคเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น พร้อมๆกับทำลายประสิทธิผลของการรักษาพยาบาล เมื่อสุขภาพถูกทำลายจนอาการของโรคสำแดงออกมา เทคโนโลยีทางการแพทย์ได้ผลน้อยมากในการรักษาเยียวยา โอกาสที่จะฟื้นฟูร่างกายให้กลับมามีสุขภาพดีดังเดิมแทบเป็นไปไม่ได้ หรือไม่ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาล แท้จริงแล้วสาเหตุของความเจ็บป่วยเหล่านี้มีที่มาจากพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตหรือที่เรียกว่าลีลาชีวิต การใช้ชีวิตประจำวันของคนทั่วไปนี้เองที่ทำลายสมรรถภาพของร่างกายบั่นทอนสุขภาพลงไปทีละน้อยทั้งจากการทำงานอาชีพเฉพาะด้านการกินอยู่บริโภคไม่เหมาะสมความเครียดสารเสพติดขาดการออกกำลังกายภาวะแวดล้อมชีวิตไม่เอื้อต่อสุขภาพ สิ่งที่เป็นไปเสมือนปกติธรรมดาเหล่านี้นี่เองที่ค่อยๆทำลายดุลยภาพภายในร่างกายของเรา จนถึงวันที่ล้มเจ็บลงกลายเป็นอุบัติการณ์แห่งโรค พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างหนึ่งมักสร้างผลกระทบต่อเนื่องต่อสุขภาพในด้านอื่นๆตามมาเช่นการดื่มเหล้านอกจากเป็นต้นเหตุสำคัญของอุบัติเหตุซึ่งก่อให้บาดเจ็บพิการหรือเสียชีวิตแล้วยังเป็นสาเหตุของการทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมและทำให้เกิดโรคเรื้อรังอื่นๆเช่นมะเร็งโรคตับแข็งหรือพิษสุราเรื้อรังตามมา ข้อมูลที่ได้จากการศึกษาวิจัยแสดงว่าพฤติกรรมเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นในทุกๆปีเป็นชุดของพฤติกรรมที่เชื่อมโยงกันเราจะมีผู้ป่วยในกลุ่มโรคเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนเป็นภาระที่เกินความสามารถของระบบบริการสุขภาพที่มีอยู่ในปัจจุบันจะรองรับไหว นับเป็นความสูญเสียมากมายมหาศาลในทางเศรษฐกิจและสังคม ทั้งที่เป็นเรื่องที่สามารถป้องกันได้การแก้ปัญหาที่ตรงจุดคือต้องแก้ที่พฤติกรรมหรือลีลาชีวิตที่เสี่ยงต่อการทำลายสุขภาพ ทำอย่างไรจึงจะทำให้เกิดการตระหนักถึงคุณค่าของการสร้างเสริมสุขภาพอย่างกว้างขวางในคนทุกกลุ่มทุกพื้นที่ของสังคม ก่อเกิดประชาคมสุขภาพที่คนจำนวนมากหันมามีส่วนร่วมในการสร้างสุขภาพที่ดีทั้งของตนเองและสังคมอย่างแข็งขัน งานสร้างเสริมสุขภาพจึงไม่ใช่งานตั้งรับแต่เป็นงานเชิงรุกที่มีพลังเป็นงานที่เต็มไปด้วยความหวังเพราะเป็นงานที่เป้าหมายอยู่ที่ความสุขจากการมีสุขภาพดีของประชาชนโดยรวม
สุขภาพมันอยู่ทุกแห่งตั้งแต่ในบ้านที่โรงเรียนที่ทำงานสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ นะเพราะฉะนั้น แนวคิดในเชิงสุขภาพเรื่องสุขภาพปัจจุบันคือว่าต้องทำให้ทุก สังคมทั้งหมดเนี่ยทั้งองค์กรเนี่ยมีส่วนเข้ามา ทำให้คนมีสุขภาพดี
งานสร้างเสริมสุขภาพจึงเริ่มต้นจากที่ไหนก็ได้ คนคนหนึ่ง ครอบครัวครอบครัวหนึ่ง หรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง มีตัวอย่างมากมายของกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพที่เกิดขึ้นและดำเนินไปอย่างได้ผล โรงเรียนวัดทองในเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาที่จัดให้บริเวณโรงเรียนเป็นเขตปลอดน้ำอัดลม จากวิธีคิดของครูที่ยึดเอาผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับเด็กเป็นตัวตั้ง
ก็เพราะว่าสุขภาพนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ ถ้าเขามีลักษณะนิสัยที่ดีในการรับทานอาหาร ในการซื้อของที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย มีการใช้เงินที่ถูกต้อง เขาก็จะเป็นคนที่ดี เป็นพลเมืองที่ดีต่อไปข้างหน้าค่ะ
การส่งเสริมให้นักเรียนดื่มน้ำผลไม้แทนน้ำอัดลม คือบทบาทของครูในการให้ความรู้ให้ความคิด และปลูกฝังทัศนคติในการสร้างเสริมสุขภาพไปพร้อมๆกัน
ชอบกินน้ำผลไม้ ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง สุขภาพแข็งแรง น้ำอัดลมจะมีกรดถ้าเรารับประทานไปมากๆกรดนี้อาจกัดกระเพาะเราได้ หนูชอบเพราะว่ามันมีประโยชน์ อร่อยด้วย
ลุงไตรชื่นบานอายุ 86 ปี ยังคงออกกำลังด้วยการขี่จักรยานประมาณ 10 กิโลเมตรทุกวัน
ผมขี่รถมา 30 กว่าปีเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บที่จะล้มหมอนนอนเสื่อนี่ไม่เคยมีเลยโรคหัวใจโรคความดันอะไรนี่ก็ไม่มีเป็น
การขี่จักรยานนอกจากทำให้ร่างกายแข็งแรงจิตใจแจ่มใสแล้ว จักรยานยังเป็นสื่อนำคุณลุงไปพบกับเพื่อนร่วมทางทุกเพศทุกวัย และร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทย
คำว่าชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะ มันไม่ได้บอกว่าสุขภาพของคนอย่างเดียว คนที่มาร่วมเนี่ยสุขภาพดีแน่ๆแต่สุขภาพของประเทศไทยดีขึ้นด้วย ดีขึ้นในแง่ของว่าประชาชนมีสุขภาพกายดีสุขภาพใจดีเป็นบุคลากรที่ดีของประเทศชาติ นะฮะถ้ามาขี่จักรยานมากๆปัญหาจราจรลดน้อยลงปัญหามลพิษลดน้อยลงปัญหาการเสียเงินประเทศชาติในการซื้อน้ำมันเข้ามาลดน้อยลง ประเทศชาติก็ดีขึ้นสุขภาพของประเทศก็ดีขึ้น
กิจกรรมวิ่งลอยฟ้าเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้มีนักวิ่งทุกเพศทุกวัยเข้าร่วมกว่า 6,000 คน แทบทั้งหมดเป็นนักวิ่งสมัครเล่นที่ออกกำลังกายด้วยการวิ่งเป็นประจำ คนส่วนใหญ่เริ่มต้นวิ่งเพราะต้องการมีสุขภาพดี การวิ่งเป็นวิธีสร้างเสริมสุขภาพอย่างง่ายๆ เพียงรองเท้าคู่เดียวออกวิ่งอย่างสม่ำเสมอ ก็จะเห็นผลดีด้วยตนเอง ปัจจุบันมีชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพทั่วประเทศกว่า 200 ชมรม มีนักวิ่งเพื่อสุขภาพนับแสนคน
ที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ เรื่องสุขภาพร่างกาย นะครับปอดหัวใจกล้ามเนื้อนี่ดีมากนะครับแล้วก็สดชื่น เมื่อก่อนเนี่ยผมดื่มมาก <laughs> นะครับตั้งแต่วิ่งมาเนี่ย เปลี่ยนเยอะสุขภาพดีขึ้นเยอะครับ
แทนที่เราจะไปมั่วสุมอย่างอื่นเช่น กินเหล้าเข้าผับหรือทำกิจกรรมอย่างอื่นที่เป็นยาเสพติดเงี้ยเรามาวิ่งออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้ร่างกายแข็งแรงและปอด ดีมากและหัวใจแข็งแรงมากแล้วมีความรู้สึกเลยว่า มันคลายเครียดได้
ทุกคนที่วิ่งใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเมื่อยปวดแล้วก็ไม่ไหว แต่พอวิ่งได้สักระยะหนึ่งเนี่ยหลังจากวิ่งเสร็จทุกคนก็สบายใจ เข้าใจว่าเอนโดรฟินเนี่ยทำงาน
แต่ก่อนผมเคยไม่ค่อยแข็งแรงหายใจไม่ดีแต่ผมซ้อมมาซ้อมวิ่งเรื่อยๆแล้วดีขึ้นโรคต่างๆก็หาย
ดีครับสนุกสนานวิ่งแล้วติดฮะ
นี่คือตัวอย่างกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพที่เกิดขึ้นอย่างกระจัดกระจายอยู่ในส่วนต่างๆของสังคมไทย เป็นกิจกรรมที่เริ่มต้นจากคนทำสิ่งที่ดีต่อสุขภาพของตนเองทำแล้วได้ผลเกิดการชักชวนรวมกลุ่มขยายออกไปในวงกว้าง ถ้าเราสามารถเชื่อมโยงพลังเชิงบวกของบุคคล กลุ่มคน องค์กรต่างๆเหล่านี้ให้เข้ามาเป็นเครือข่ายประชาคมสุขภาพร่วมกัน ก็จะมีพลังในการผลักดันให้การสร้างเสริมสุขภาพกลายเป็นกระแสเป็นทิศทางใหม่ของสังคมไทย
ถ้าหากว่าเราสามารถทำให้คนมีสุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตดีเนี่ยผมคิดว่าเป็นการป้องกัน แล้วก็เป็นการลดภาระของสังคมและของประเทศชาติโดยปริยาย เพราะนั้นโครงการที่จะให้ลดการบริโภคเหล้าบุหรี่จึงได้คิดขึ้น แล้วก็อยากให้วาระนี้เป็นวาระที่ผูกพันกับประเทศชาติที่คนไทยทุกคนจะต้องมีส่วนร่วม ในการเข้ามาร่วมโครงการรณรงค์รัฐบาลพร้อมที่จะสนับสนุนในการเก็บภาษีจากบุหรี่และเหล้าส่วนหนึ่งเพื่อนำมาสนับสนุนโครงการนี้ ใช้งบประมาณเหล่านี้ มารณรงค์ให้คนรู้จักรักษาสุขภาพอนามัย เช่นการออกกำลังกายเป็น เช่นการรู้จัก แยกแยะอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย การสร้างภูมิต้านทานในตัวเองทั้งในแง่จิตใจและในแง่ของ การบริโภคอื่นๆ หลีกเลี่ยงทุกสิ่งที่เห็นว่ามันเป็นพิษเป็นภัยสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือว่า คนนั้นจะปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพเนื่องจากสุขภาพดี ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าเรื่องของรายจ่ายในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยซ้ำไปครับ
19 ตุลาคม 2542 คณะรัฐมนตรีโดยการเสนอของกระทรวงการคลังได้มีมติอนุมัติให้นำเงินได้ร้อยละ 1 ถึง 2 จากภาษีสุรายาสูบมาจัดตั้งกองทุนเพื่อรณรงค์ให้ลดบริโภคสุรายาสูบและสร้างเสริมสุขภาพขึ้น โดยให้เป็นองค์กรอิสระในลักษณะองค์การมหาชนไม่ติดยึดกับโครงสร้างของราชการ เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการเสนอนโยบายบริหารเงินทุนสนับสนุนและรับผิดชอบผลักดันงานสร้างเสริมสุขภาพอย่างเป็นกระบวนการ และเนื่องจากงานสร้างเสริมสุขภาพเป็นเรื่องใหญ่ระดับสังคม องค์กรหนึ่งองค์กรเดียวย่อมไม่สามารถรับผิดชอบให้สำเร็จลุล่วงไปได้สำนักงานกองทุนจึงวางบทบาทด้านแรกไว้ที่การเป็นตัวเชื่อมประสานพหุภาคีต่างๆทั้งจากภาครัฐและภาคประชาชนให้เข้ามาเป็นเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพโดยสนับสนุนให้เกิดโครงการและกิจกรรมที่สร้างผลกระทบตรงต่อการมีสุขภาพดีของประชาชนรวมทั้งพัฒนาขีดความสามารถขององค์กรภาคีไปพร้อมๆกัน งานที่สำคัญอีกด้านหนึ่งคือการรณรงค์ระดับสังคมสื่อสารสัญลักษณ์เพื่อสร้างค่านิยมของสุขภาพดีลดปัจจัยเสี่ยงของภาวะสุขภาพเสื่อมที่สามารถป้องกันได้โดยใช้หลักการตลาดเพื่อสังคมรณรงค์ผ่านช่องทางสื่อสารมวลชนกิจกรรมกีฬาศิลปวัฒนธรรมหรือกิจกรรมนันทนาการซึ่งเป็นที่นิยม เพื่อสร้างเสริมทัศนคติใหม่ให้เข้าถึงวิถีการดำเนินชีวิตของคนไทยทั้งในเมืองและในชนบทอย่างกว้างขวาง กองทุนยังมีบทบาทในการพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ สนับสนุนงานศึกษาวิจัย โดยเน้นความรู้ที่จำเป็นและมีความสำคัญสูงในการประยุกต์ใช้
เรามองว่าเราก็ต้องใช้การตลาดเข้าไปแก้ที่ตรงจุดนะฮะแล้วเราก็มุ่งหวังว่าในระยะยาวเนี่ยนะฮะ ผ่านขบวนการต่างๆทั้งหมดเนี่ยนะของทั้งสังคมที่ช่วยกันเนี่ยประชาชนจะมีความเข้าใจที่ดีขึ้นมีภูมิต้านทานดีขึ้นในการที่จะดำเนินชีวิตที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยในที่สุดเนี่ยฝ่ายที่มาเกี่ยวข้องจะเยอะแยะมาก นะฮะตั้งแต่ชุมชนนะครับตั้งแต่ชมรมตั้งแต่สมาคมมูลนิธินะครับสมาคมวิชาชีพโรงเรียนที่ทำงานทั้งหมดจะเข้ามาเกี่ยวข้องหมดนะครับถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับผมว่าใช้เวลาสักต้องใช้เวลาสัก5 ปี 10 ปีนะครับ ค่า แนวคิดเกี่ยวกับสุขภาพของคนไทยนี่จะเปลี่ยน ในที่สุดเนี่ยเราจะสามารถลดปัญหา คนที่เจ็บป่วยลงโดยเฉพาะจากโรคที่ป้องกันได้นะครับ ค่าใช้จ่ายตรงนั้นก็จะลดลง เงินทุนที่เรามาตั้งกองทุนนี้จะคุ้มแสนคุ้ม นะครับเปรียบเทียบกับ การแก้ปัญหาที่เราทำอยู่ขณะนี้
ในมุมมองที่กว้างที่สุด เมื่อรัฐหันมาลงทุนกับงานสร้างเสริมสุขภาพ ซึ่งเป็นการป้องกันก่อนเกิดปัญหา ย่อมเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า นอกจากประหยัดงบประมาณแล้ว ภายใต้วิธีคิดใหม่ การจัดการแบบใหม่ ที่เน้นสร้างประชาคมสร้างเสริมสุขภาพขึ้นมา ผ่านการดำเนินงานขององค์กรขนาดเล็กที่คล่องตัวและมีประสิทธิภาพ ประสานกับภาคีที่แตกต่างหลากหลาย และเคลื่อนไหวไปในทิศทางร่วม สิ่งที่ได้รับนอกจากสุขภาพของสังคมดีขึ้นแล้ว พลังของประชาชนที่มีสุขภาพดี ย่อมเป็นพลังขับเคลื่อนสังคมให้แข็งแรงเข้มแข็ง เป็นพลังพัฒนาสังคมไทยให้สามารถก้าวไปอยู่ร่วมกับสังคมโลกได้อย่างสุขเสมอภาค
ในที่สุดแล้วนะ ในเชิงของการแก้ปัญหา ไม่ใช่เฉพาะสาธารณสุขในทุกๆส่วนเนี่ย ต่อไปนี้เนี่ย มัน intersectoral หมดเลย เป็น multidisciplinary หมดเลย เพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นทีมเวิร์กหมดเลย มันไม่มีอะไรที่จะแก้โดย single sector ได้
ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อจะเป็นการเกษตรอุตสาหกรรมธุรกิจการศึกษา การแพทย์ สมุนไพรมัน เชื่อมโยงไปหมดเลย นะฮะ มันผมถึงบอกมันเป็นชีวิตไม่ใช่เป็นเพียง สุขภาพไม่ใช่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ
ภูมิปัญญาหรือจิตวิญญาณของสังคมไทยเนี่ย มันมาจากการ พึ่งตัวเองนะฮะศาสนามันสอนอย่างพึ่งตัวเองแล้วจะพึ่งได้ยังไงก็โดยลดความอยากได้อยากเป็นอยากอะไร ลงสู่ระดับที่สมดุล นะฮะพอถึงตรงนั้นแข็งแรง
ตรงจุดนี้ผมว่าปรัชญาชีวิตควรจะต้องกลับหวนกลับมา สู่ความพอดีอย่างที่พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งไว้นะครับเศรษฐกิจพอเพียงเรื่อยก็แล้วแต่คือดำรงชีวิตอยู่ด้วยความสมดุลด้วยความพอดี นะครับรู้จักเลือกว่าจะให้มีสติและปัญญาพอที่เลือกว่า อะไรนั้นมีค่าจำเป็นจริงๆอย่าได้หลง ไปในเรื่องของวัตถุในเรื่องของกิเลสอะไรต่างๆล้วนแล้วแต่ทำลายทั้งร่างกายและจิตใจของเราทั้งสิ้น
ทำไมจะทำให้คนนี่ดูแลสุขภาพให้ได้ แล้ว เราต้องเร่งให้ชาวบ้านเห็นความสำคัญของการพึ่งตัวเองให้ได้ เพราะมันจะเป็นตัวลดต้นทุนในการลงทุนด้านสุขภาพให้กับประชาชนทั้งประเทศอย่างมากมายเลย นะครับ เพราะทุกคนจะดูแลสุขภาพได้ดีมาก ทุกคนจะรู้จักเลือกอะไรที่ทำให้เขาเนี่ย ได้ประโยชน์มากกว่าเสียประโยชน์ ใช่ไหมครับ แล้วเขาจะรู้ว่าเขาควรทำอะไรมากขึ้นละ
จุดเริ่มณวันนี้จึงอยู่ที่การร่วมใจ และลงมือทำ เมื่อคิดแล้วเห็น เชื่อมโยงเหตุและผล เกิดจินตภาพร่วมของเป้าหมายและทิศทาง ย่อมจะเห็นบทบาทของเราทุกคนในการร่วมสร้างครอบครัว ชุมชน สังคมที่มีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่พึงปรารถนา เป็นสังคมแห่งสุขภาวะที่ครบถ้วน ทั้งกาย ใจ ปัญญา และจิตวิญญาณ เป็นสังคมเข้มแข็งที่สร้างจากศักยภาพภายในของเรา ทุกคน
ก้าวใหม่ สมุนไพร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในสมัยโบราณเมื่อทารกเป็นเกลื้อนน้ำนม ตามตำรายากลางบ้านระบุไว้ว่า ให้นำใบแมงลัก10 ใบมาขยี้ผสมกับน้ำนมแม่ ทาบริเวณที่เป็นเกลื้อนน้ำนม วันละ1 ครั้ง 7 วันเกลื้อนน้ำนมก็จะหายไปค่ะ หรือถ้าเกิดมีอาการท้องผูกก็ให้นำเมล็ดแมงลักมาแช่น้ำบริโภคอาการท้องผูกก็จะหายไปเช่นกัน นี่คือสรรพคุณทางยาของแมงลักค่ะ
แมงลักเป็นพันไม้ของแอฟริกาเขตร้อนครับ ในประเทศไทยพบขึ้นอยู่ตามที่ราบโล่งแจ้ง ตามตำรายาไทยบอกว่าทุกส่วนของต้นแมงลักล้วนมีสรรพคุณทางยาทั้งสิ้น และในการศึกษาฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาและการทดลองทางคลินิก ก็พบสารต่างๆในแต่ละส่วนของแมงลัก โดยเฉพาะใบของแมงลัก พบว่ามีสารต้านเชื้อแบคทีเรีย ต้านเชื้อราบางชนิด และต้านเชื้อวัณโรคได้ครับ ในส่วนของเมล็ดแมงลักพบว่าที่เยื่อหุ้มเมล็ดแมงลักมีคุณสมบัติสามารถพองตัวในน้ำได้ถึง 45 เท่า โดยไม่ถูกย่อย ดังนั้นการบริโภคเมล็ดแมงลักที่แช่น้ำแล้ว จึงเป็นการเพิ่มกากในลำไส้ครับ ทำให้เกิดการกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ เป็นที่มาของสรรพคุณในการแก้ท้องผูกของเมล็ดแมงลักนั่นเองครับ
การบริโภคเมล็ดแมงลักเพื่อเป็นยาระบายแก้อาการท้องผูก ถ้าจะให้ได้ผลดีควรจะใช้เมล็ดแมงลักในปริมาณมากพอสมควร และที่สำคัญจะต้องนำเมล็ดแมงลักมาแช่น้ำให้พองตัวเต็มที่ ไม่อย่างนั้นเมล็ดจะไปดูดซึมน้ำในท้องของเรา และทำให้การรักษาไม่ได้ผลค่ะ สวัสดีค่ะ
โรคกลัวน้ำหรือโรคพิษสุนัขบ้าโรคร้ายแรงที่ยังไม่มียาใดรักษาให้หายขาดได้และยังระบาดอยู่ทั่วไปโดยมักเกิดจากสุนัขรองลงมาได้แก่แมวสัตว์เลี้ยงที่มีเจ้าของหรือไม่มีเจ้าของที่อาจเป็นพาหะนำโรคมาสู่คนได้หากไม่รู้จักป้องกันอย่างถูกวิธีโดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงภายในบ้านจำเป็นต้องนำไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าปีละครั้งเพื่อความปลอดภัยของสมาชิกในครอบครัว ส่วนการปฐมพยาบาลหลังจากถูกสัตว์กัดข่วนหรือเลียแผลแม้จะยังไม่ทราบว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้าหรือไม่ต้องทำอย่างเร็วที่สุดโดยรีบล้างแผลให้สะอาดด้วยน้ำกับสบู่หลายๆ ครั้งและใส่ยาฆ่าเชื้อพร้อมเฝ้าสังเกตดูอาการของสัตว์ที่กัดถ้าเป็นสุนัขหรือแมวควรกักขังไว้ดูอาการของโรคอย่างน้อย10 วันถ้าสุนัขหรือแมวตายควรรีบนำไปตรวจหาเชื้อทันที ขณะเดียวกันคนที่ถูกสัตว์เหล่านี้กัดหรือเลียแผลก็ไม่ควรรอจนกว่าจะทราบผลว่าสัตว์เป็นโรคหรือไม่แต่ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าปัจจุบันจะฉีดยาเพียง 5 เข็มเท่านั้นโดยฉีดวันแรกและวันที่ 3 7 14 และ 30 หลังจากวันแรกที่สำคัญวัคซีนในปัจจุบันเป็นวัคซีนชนิดใหม่ที่สามารถฉีดให้หญิงมีครรภ์และเด็กได้โดยปลอดภัย สำหรับวิธีปฏิบัติเพื่อลดความเสี่ยงต่อการได้รับเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าคือการหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกสุนัขกัดโดยการไม่คลุกคลีกับสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของหรือไม่ทราบประวัติการฉีดวัคซีนรวมทั้งสัตว์เลี้ยงของเราแม้จะหมั่นนำไปตรวจสุขภาพและดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีแต่ก็จำเป็นต้องระมัดระวังด้วยโดยไม่ปล่อยให้ออกนอกบ้านโดยลำพังเพื่อความปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าโรคร้ายที่สามารถป้องกันได้
นี่เป็นช่องจมูก
ค่ะ
นี่เป็นเพดานแล้วนี่ลิ้นไก่นี่เป็นช่องปาก
ค่ะ อา
เวลาเราหายใจเนี่ยลมหายใจก็จะวิ่งเข้าไปทางช่องจมูก
ค่ะ
นะครับผ่านมาที่ลำคอส่วนหลัง
ค่ะ
ลงมาที่ลำคอที่เรากินอาหารนะครับเสร็จแล้วก็ลมจะเข้ามาที่กล่องเสียง
ค่ะ
ลงไปสู่หลอดลม
ค่ะ
นะครับแล้วเข้าสู่ปอด ถ้าเรากินอาหารเนี่ยอาหารเข้าทางปากเหมือนกันแต่ว่ามาที่ช่องคอแต่แทนที่จะเข้าสู่หลอดลมมันลงไปที่หลอดอาหารทางด้านหลัง นะครับ
อืม
คราวนี้อาการคัดจมูกเนี่ยก็
ค่ะ
เกิดจากมีอะไรก็ตามนะครับที่มา ปิดกั้นนะครับตั้งแต่จมูกทางด้านหน้าจนไปถึงทางด้านหลังนะครับก็จะเป็นสาเหตุได้เยอะแยะไปหมดเลยครับยกตัวอย่างเช่นการที่มีเยื่อบุจมูกหรือผนังด้านข้างของจมูกที่เป็นติ่งๆแบบนี้นะครับมันบวมมากกว่าปกติซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดจากการติดเชื้อนะครับหรือแบบ
ต้องรอนาน มีคนต้องการละกันเป็นกระจุก เรามีคลินิกชาวบ้านไว้บริการท่านให้มีความสุข ห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวด แก้ปวดแก้ไข้แก้เจ็บขา จะเป็นอะไรก็ต้องศึกษาอย่าเชื่อคำโฆษณาชีวาจะตกอับ